สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมคำทำนายในหัวข้อ สิ่งที่คุณคาดหวังในตัวเขา คุณจะสมหวังหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน สิ่งที่คุณคาดหวังในตัวเขา สิ่งที่คุณคาดหวังในตัวเขา คุณจะสมหวังหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในเวลานี้ ที่ผ่านมาจะมีปัญหากันบ้างนะคะ มีความไม่เข้าใจกันบ้างในความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาเอง เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์หรืออาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะ เลยทำให้คุณค่อนข้างจะนะคะเขาเรียกว่ามีเรื่องไม่สบายใจเข้ามาอยู่เรื่อย หรือมักจะทำให้คุณมีความทุกข์ใจอยู่เรื่อยนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ แล้วก็เขาเรียกว่าบางครั้งคุณก็อาจจะเขาเรียกว่าฟังคนอื่นมากเกินไป เดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะคำพูดอะไรบางอย่างจากคนรอบข้างคนรอบตัวจะทำให้คุณไม่สบายใจทำให้คุณไขว้เขว นะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณมีความเขาเรียกว่ามีความไม่สบายใจในตัวเขาขึ้นมาด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วตัวเขาณเวลานี้เขาเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้นะ คุณคือคนที่เขารัก นะ คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขาปรารถนานะคะ ปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวด้วยนะค่ะ เพียงแค่ในเวลานี้นะ ยังอยู่ในช่วง เวลาของการเขาเรียกว่าการทำมาหากิน การทำเงินสร้างเขาเรียกการทำมาหากิน การหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะของเขาก่อน แต่คุณนะคือคนที่เขารักแน่นอนนะคะและบางคู่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการคุยในเรื่องของอนาคตร่วมกันอยู่ด้วย ความรักของคุณเป็นความรักที่จะใช้เวลาคบกันค่อนข้างยาวนานนะ กว่าจะถึงจุดลงเอยกันได้นะ จะใช้เวลาค่อนข้างยาวนาน หรือจะเป็นความรักที่เขาเรียกว่ามาเริ่มมาจากความเป็นเพื่อน แล้วก็กลายมาเป็นความรักนะคะ หรืออาจจะเป็นความรักที่อาจจะมี วัยที่ต่างกัน อายุที่ต่างกันนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะคะ สิ่งที่ คุณและเขาคาดหวังร่วมกัน สิ่งที่คุณและเขาคาดหวังร่วมกัน ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรใดๆก็ตามนะ จะไม่มีการทอดทิ้งกัน จะไม่มีการเขาเรียกว่าแยกออกจากกันนะคะ ถึงแม้ในบางครั้งอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามานะคะ ทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามีความวุ่นวายเกิดขึ้นก็ตามนะ แต่คุณและเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยมือจากกันนะเขาเรียกว่ายังคงมีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่เขาอาจจะมีการไขว้เขวไปบ้างนะคะเวลามีใครเข้ามาแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนจากคุณเลยเขาก็ยังคงวนเวียนกลับมาหาคุณอยู่เหมือนเดิมนะเพราะคุณคือคนที่เขารักคุณคือคนที่เขาเลือกแล้วนะคะคราวนี้จะถามไพ่ว่าแล้วสิ่งที่คุณคาดหวังในตัวเขา สิ่งที่คุณคาดหวังในตัวเขาคุณจะสมหวังไหม คุณพร้อมแล้วนะคะสำหรับการเขาเรียกว่าสร้างครอบครัวนะคะสำหรับการที่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้เขานะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของการสร้างครอบครัวคาดหวังในเรื่องของการแต่งงานนะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง นะ สิ่งที่คุณคาดหวังในตัวเขาเขาจะไม่ได้ทำให้คุณผิดหวังค่ะคุณจะได้สมหวังในตัวเขานะคะ เขาจะไม่ได้เขาเรียกว่าเขาก็รู้ว่าคุณว่าคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้เขาก็รู้ว่าคุณคาดหวังอะไรในตัวเขาและเขาก็จะทำให้คุณได้สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา เพียงแค่ว่าระยะทางของคุณกับเขากว่าจะไปถึงจุด ลงเอยกันกว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางนะอาจจะต้องผ่านบททดสอบเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีบุคคลที่3เข้ามานะหรือแม้แต่ในเรื่องของการใช้อารมณ์การไม่เข้าใจกันการมีปากเสียงกันการทะเลาะกันหรือแม้แต่การมีใครเข้ามายุแย่ยุแยงใช้คำพูดให้คุณและเขานะคะมีการผิดใจกันนะแต่คุณและเขาก็คืออย่างที่บอกว่ามันมีความผูกพันอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันอยู่นะคะลึกๆเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วคุณเองคุณก็รู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนนะหรือไม่ว่าจะเจอบททดสอบหนักหน่วงเพียงใด คุณและเขาก็ไม่มีการปล่อยมือออกไปจากกันนะเพราะคุณและเขาคือคู่กันและสิ่งที่คุณคาดหวังในตัวเขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้สุดท้ายแล้วคุณจะได้สมหวังนะคะเพียงแค่อย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนแล้วก็อย่าหูเบานะคุณต้องหนักแน่นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขามีปัญหาอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะคะค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์ค่อยๆปรับความเข้าใจกันตัวเขาเองเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเพื่อคุณค่อนข้างเยอะมากนะคือเขาเรียกว่าตั้งแต่มาคบคุณนะไม่ว่าเขาจะเคยยังไงมาก่อนก็แล้วแต่นะอาจจะแบบเจ้าชู้นะคะ ผู้หญิงเยอะชอบดื่มชอบเที่ยวนะเขาพอเขามาเจอคุณเนี่ยเขาหยุดลงไปเลยนะคะหยุดลงไปเลยแรกๆอาจจะมีบ้างนะแต่พอไปถึงอะไรจุดหนึ่งของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเพื่อคุณเพราะคุณคือคนที่เขารักนะคะคุณคือคนที่เขารู้สึกว่าใช่แล้วเขาได้เจอแล้วคือคนคนนี้นะคะคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเขาคนที่จะมาเดินเคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตก็คือคุณนะคะในหัวข้อสิ่งที่คุณคาดหวังในตัวเขานะคุณก็คือจะได้สมหวังในตัวเขา นะคะ ก็ขอให้สุขสมหวังมีความสุขได้เจอความรักที่ดี ได้เจอคู่ที่ดี ได้สมหวังในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้กันทุกคนเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ มีความสุขและสมปรารถนานะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ